Happy Wheels เกมที่เลือดสาดที่แม่งจนถึงตอนนี้โอ้ เกม Happy Wheels เกมเลือดเป็นเกมเลือดสาดที่สมัยเด็กกูชอบดูคนอื่นเล่นมาก เพราะอะไรเหรอเพราะกูมัน เพราะกูมันเถื่อนไงเออ กูเห็นอะไรสักอย่าง เออ โอ้ เฮือ อาขาขาด โอ้ เสียแล้วคิดถึง อะไรหมุนวะ โดดแดง อ่ะ เอื้อ โอ้ อะไรวะเนี่ย เฮ้เฮ้เฮ้ อ้า อ้าอ้า อ้า กูรอดได้ไงวะ ฮะ What ไปเออ อ่าด่านเฮียอะไรเนี่ย อู้อู้มันเด็กเร็วขนาดนั้นวะ ไอ้ไอ้อ้าอ้า เออยังรอดยังรอดอยู่ เออโอเคกูไม่รอดแล้วก็ได้วะ เออ อ้าหัวรอดจังเลย